ผู้ว่านครสวรรค์ประธานเปิดโครงการรณรงค์ป้องกันและต้านภัยยาเสพติดประจำปีงบประมาณ 2568 นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ปาฐกถาพิเศษ เมื่อวันที่ 31 กรกฎาคม 2568 พลตำรวจเอกสมศักดิ์ จันทพิงค์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์เข้าร่วมพิธีเปิดโครงการรณรงค์ป้องกันและต้านภัยยาเสพติดประจำปีงบประมาณ 2568 ณ อาคารอเนกประสงค์สัมมนาและจัดแสดงนิทรรศการบึงบรเพ็ด อำเภอเมืองนครสวรรค์ จังหวัดนครสวรรค์ และพลตำรวจเอกสมศักดิ์ จันทพิงค์ยังได้ร่วมบรรยายปาฐกถาพิเศษ ในหัวข้อ ความรู้สึกของฉันต่อมหันตภัยยาเสพติดตามระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 ซึ่งเป็นการแสดงวิสัยทัศน์ และความห่วงใยของนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ที่มีต่อปัญหายาเสพติดและเยาวชนในพื้นที่ นางสาวชุติพร เสชังผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการอย่างเป็นทางการโดยกล่าวว่า ปัญหายาเสพติดเป็นภัยคุกคามที่ส่งผลกระทบต่อทุกภาคส่วน โดยเฉพาะเยาวชนซึ่งเป็นอนาคตของชาติ การสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคมความรู้และจิตสำนึกที่ถูกต้อง จึงเป็นหัวใจสำคัญของโครงการนี้ เราต้องร่วมมือกันทุกฝ่ายทั้งครอบครัว โรงเรียนชุมชนและภาครัฐเพื่อปกป้องชีวิตและสังคมไทยให้ปลอดภัยจากยาเสพติด กิจกรรมในครั้งนี้จัดขึ้นโดยกองสาธารณสุของค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ร่วมกับเครือข่ายภาคีจัดโครงการรณรงค์ป้องกันและต้านภัยยาเสพติดประจำปีงบประมาณ 2568 โดยมีกิจกรรมทำแบบทดสอบความรู้ก่อนการอบรม เพื่อประเมินความเข้าใจเบื้องต้นของผู้เข้าร่วมก่อนที่จะเข้าสู่กิจกรรมนำเข้าสู่บทเรียนในหัวข้อ เรื่องเล่าหลังกำแพง โดยทีมวิทยากรจากสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดนครสวรรค์ที่ถ่ายทอดเรื่องราวจริงจากผู้ต้องโทษ และผู้เสพยาเสพติดผ่านมุมมองที่สะท้อนความเจ็บปวดความผิดพลาดและบทเรียนชีวิต ซึ่งสร้างความสะเทือนใจ และแรงบันดาลใจให้กับผู้เข้าร่วมเป็นอย่างมาก ทั้งนี้ยังได้มีการร่วมพูดคุยกับแขกรับเชิญคุณแพท พาวเวอร์แพทในหัวข้อ รู้ทันโทษพยาเสพติดช่วยพัฒนาชีวิตและสังคม ซึ่งได้เล่าถึงช่วงหนึ่งของชีวิตเป็นช่วงเวลาที่เขาเคยเผชิญกับปัญหายาเสพติดการต่อสู้กับความผิดพลาดในชีวิต และการกลับตัวมาใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า โดยกิจกรรมได้ดำเนินต่อในรูปแบบเวทีแลกเปลี่ยนประสบการณ์และกิจกรรมกลุ่ม โดยทีมงานของแพท พาวเวอร์แพท ร่วมกับวิทยากรผู้เชี่ยวชาญเพื่อให้ผู้เข้าร่วม ได้แสดงความคิดเห็นตั้งคำถาม และร่วมกันคิดแนวทางป้องกันปัญหายาเสพติด